โอเคนะครับขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดCrisis Action นะฮะภาคจีนนะครับผมหลายคนคงจะรู้แล้วนะฮะว่าโหลดกันยังไงนะครับโอเค ถ้าเราจะโหลดนะฮะขอแค่มีตัวนี้นะครับแอป 4399 นะฮะโหลดได้จาก YouTube ทั่วไปนะครับแต่ใน Play Store ไม่มีแน่นอนนะครับ โอเคนะฮะมาดูวิธีการโหลดกันเลยนะครับ โอเคนะถ้าจะเล่นเกมCrisis Action ภาคจีนนะฮะต้องสมัครก่อนนะครับผม สมัครไอตัว 4399 นะฮะ เข้าไปดูใน YouTube เอานะครับผม ผมก็จับต้นชนปลายถูกเหมือนกันนะฮะมั่วๆนะครับผม โอเค ค้นหานะเขียนไปเลยครับCrisis Action นะฮะโอ้ยเขียนผิดเทียนะฮะ ใช่ป่าวะใช่ใช่ใช่โอเคนะฮะ เขียนไป action นะครับผม เอ้ยเขียนผิด เชี่ยเขียนผิดนะครับ โอเค แล้วกดค้นหาตรงสีเขียวไปเลยครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวบนสุดเลยนะครับผม ของผมโหลดไปแล้วนะฮะ มันเลยขึ้นอย่างนี้นะครับผม ขึ้นเล่นเลย ถ้าอันยังไม่โหลดนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวแบบอันนี้นะครับ โอเคนะฮะ พอกดดาวน์โหลดไปฮะ มันรอติดตั้ง พอคุณเข้าไปในตัวเกมนะครับ มันจะให้คุณมาสมัครตัว กดออกอีกสัก มันจะให้คุณมาสมัคร 439 นะฮะ แล้วมันถึงจะเล่นเกม นี่ไออันนี้ได้นะครับผม โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้มาบอกแค่นี้นะครับ ถ้ามันอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไม่เข้าใจก็สอบถามกันได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะฮะ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย